ฉันอยากจะดูสวัสดีค่ะพวกก็ช่องวัน I Want to See ดีเช่นเคยนะคะหลังจากที่หายหนะ้าหายตากันไป2วันน่งจะไปทำฟันนะคะก็น้องขอเพลง i d o n t l i k e ของ N.T.C. Young Work มานะก็ขอเยอะมาก พลงนี้โดยเฉพาะเพลงนี้ขอมาเยอะมากๆเลยโอเคมาเดี๋ยวทำนะคะโอเคบอกอีกครั้งหนึ่งนะพี่ก็เป็นแค่คนฟังเพลงคนฟังเพลงอยากฟังเพลงนะไม่ได้มีอะไรเลยแค่นั้นแหละก็อย่าคาดหวงังนากับไม่ผิดหวงังน้องเสนอเพลงมาพี่ก็ฟังนะคะอ่าแล้วก็อืมอืมมาฟังกันเลยดีกว่า NTC ยังเวอร์ถ้าไม่ม <imprisoned> <Anyway, S 1> ีกราดกราบูมก็ไม่ใช่ตัวตนของ NTC ยังเวิร์นะฮะ

can't stop it. And pussy boy, you can't cut. You say you don't want to do what? Teddy think the so much dick. I'm on the roadside, go make me like the car. Fuck that, i get all my car. Got my back, take care of my block, bitch. If you run up on game, that pop. I'm going my go leg, man. You can't stop it. And pussy boy, you can't cut. You say you don't want to do what? Teddy think that's so much dick. I'm on the roadside, go make me like the car. Fuck that, I'll get it my dick. 15 almost get caught. Bubba, they bitch, gambling up. Damn boy, why you tripping? Why you slipping? Damn nigga been like, huh? thought.

จังการใส่เสียงปืนเข้ามาเกี่ยวด้วยอืมก็มีต่างชาติใส่นะแต่ว่าเท่าที่ไทยก็ยังอาจจะมีละมั้งแต่ว่าก็คงน้อยอ่ะมันชีริิจง น้องมันมีคำเพลงคำหนึงเว้ยมันคือเพลงอีกเพลงหนึ่งเปล่า Like how my voice like, i don't need nothing to look good bitch i'm a freak i'm proper proper keep posted up my loot it. i see the leaf like don't trip don't paranoid live and kill that off -case. like be okay. be okay? i don't know, I don't know. we okay you See Got back, back, take care of my blocky. If you run up on game, get popped. I kick go my leg, man, you can't stop it. And pussy boy, you can't cop. You say you do what, do what? Tell it in the sound, my dick. I'm on guard, sad. I'm not gonna let you Fuck that, all get off my dick. Got back, back, take care of my blocky. If you run up on game, get popped. I kick go my leg, man, you can't stop it. And pussy boy, you can't cop. You say you do what, do what? Tell it in the sound, my dick. I'm on guard, sad. I'm not gonna let you Fuck that, all get off my dick.

เอ,อเพลงนี้นะมีหลายคำที่อยู่ในอีกหลายๆเพลงด้วยนะไม่มีเวลาจะคอยไม่มีเวลาจะคอยอ at all ครับอืมเหมือนเป็นบีดแบบเอกลักษณ์ของ N T C แบบมันไม่ใช่บีดเขาเรียกว่าอะไรเหมือนคำคำที่มันแสดงเอกลักษณ์ตัวตนของเขาอะ่ะเออเขาก็จะใส่เพลงคำคำนั้นอะลงในเพลงอื่นๆ,ๆๆของเขาอีกอะ่ะเออนั่นแหละแล้วก็ แล้วก็มีเสียงปืนเสียงการยิงการการยิงการชุดเข้ามาซึ่งก็ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งนะคือบางบางที่ไม่ใช่สิต้องบอกว่าบางแรปเปอร์เขาก็จะใช้เสียงขึ้นลำ เสียงยิงเสียงคือเสียงปืนน่ะเอาง่ายๆเอามาเป็นสาวในดนตรีก็เป็นอีกเพิ่มความเขาเรียกว่ามันเพิ่มความดิบในตัวเพลงเข้าไปอีกเออแล้วก็เพิ่มความแบบเขาเรียกว่าเพิ่มอำนาจอ่ะเพิ่มอำนาจในเพลงเพิ่มซัมติงอะไรในเพลงนี่แหละให้มันมีความแบบหรือบางทีน่ะ ถ้าจะแต่งแบบอารมณ์แบบดีเจแต่งเนาะมันก็จะเป็นแบบเสียงชักลัมหรือเสียงยิงแบบของค่ายเอ้ยอะไรวะปืนอะไรวะที่มันยิงรัวอืมนั่นแหละนะก็อย่างที่บอกนะคะน้องแนะนำม,มาเราก็ฟังเนะเราขอ,อย้าุาอีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็เป็นคนฟังเพลงก็แค่คนฟังเพลงอยากฟังเพลง น้องแนะนำเพลงมาพี่ก็ฟังนะคะถ้ามีคำเออไม่ใช่จิตต้องบอกว่าถ้ามีข้อคิดเห็นต่างบอกได้ถ้ามีคำหยาบต้องขอโทษด้วยนะคะพบกันใหม่ในอีกพีหน้าสวัสดีค่ะ